สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพามาส่องข้อมูลสกิลของ Evelyn ภายในเนื้อเรื่องกันนะครับผม เนื่องจากตู้กาชาของ Evelyn ยังไม่ได้เข้านะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ผมคิดว่า mechanic โดยรวมๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากนี้ไปมากนัก เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อเราเปิดเกมมาเลือก Evelyn เข้าสู่สนาม สิ่งแรกที่เราจะเจอคือมุมซ้ายบนนะครับ มันจะมีหลอดเกจพลังงาน ซึ่งหลอดตรงนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นหมวดฝั่งซ้ายแล้วก็หมวดฝั่งขวานะครับ หมวดฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะเรียกว่า Burning Embers มันจะเป็นการชาร์จพลังไฟของ Evelyn ซึ่งหลังจากนี้ผมจะเรียกว่าเป็นการชาร์จไฟแล้วกันครับ เพื่อให้เราแบบเข้าใจกันง่ายๆเนาะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยคือ Burning Theater Point จะเป็นการเก็บ stack ไฟให้กับ Evelyn และผมก็จะเรียกมันว่า stack ไฟแล้วกัน โอเค พอเราเข้าใจดังนี้แล้ว ไอหลอดนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆเลยนะครับ เรามาเริ่มจากข้อมูลของการโจมตีปกติกันก่อน เพื่อนๆสามารถ pause คลิปนี้แล้วก็อ่านรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะฟังผมต่อไปเลยก็ได้ โดย Evelyn เนี่ยสามารถโจมตีปกติได้สูงสุด ห้า ขั้นนะครับ และเมื่อโจมตีถึงขั้นที่ ห้า แล้ว Evelyn จะใช้ Luna Lux Garrote หรือถ้าเราสังเกตในเกมเนี่ยมันจะมีลวดที่โยงใยระหว่างตัว Evelyn กับตัวศัตรูนะครับ สิ่งนี้เราจะเรียกว่า Luna Lux และเมื่อ Evelyn กำลังใช้ Luna Lux หรือไอ้ลวดส้มๆนี้เนี่ยนั่นหมายความว่า Evelyn อยู่ในสถานะของ Blinding Seal สำหรับสถานะ Blinding Seal นั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีภายหลังนะครับ ต่อมานะครับการโจมตีปกติของ Evelyn เนี่ยจะสามารถทำให้เราชาร์จไฟได้เรื่อยๆ ซึ่งถ้าเราชาร์จไฟไปได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย Evelyn จะสามารถใช้การโจมตีแบบพิเศษได้โดยการกดโจมตีปกติค้าง เมื่อ Evelyn โจมตีปกติค้าง จะใช้ตัวชาร์จไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำการโจมตีแบบพิเศษ และเมื่อใช้แล้ว stack ไฟของ Evelyn จะเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง แต้ม นอกจากการใช้การโจมตีปกติค้างแล้ว การกดสกิล ultimate ก็จะสามารถทำให้ stack ไฟเพิ่มขึ้นได้ หนึ่ง แต้มเช่นกัน โดยแต้ม stack ไฟของ Evelyn เนี่ยสามารถสะสมได้สูงสุด สาม แต้ม เมื่อเราสะสมครบ สาม แต้มแล้ว ให้เรากดโจมตีปกติค้าง Evelyn จะใช้การโจมตีต่อเนื่องอีกแบบนึง แต่การใช้สกิลต่อเนื่องในที่นี้จะไม่ได้เป็นอมตะเหมือนอย่างสกิลต่อเนื่องโดยทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นจากที่เราทราบมาในตอนนี้เนี่ย การทำ damage หลักๆของ Evelyn ในตอนนี้มีอยู่ สอง แบบ คือการชาร์จไฟให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโจมตีปกติค้าง อันนี้นับเป็น damage หลักอันที่หนึ่ง การเก็บ stack ให้ถึง สาม แต้ม แล้วกดโจมตีปกติค้าง เพื่อให้ Evelyn ปล่อยสกิลต่อเนื่อง นี่คือ damage หลักอันที่สอง ต่อมาคือการใช้สกิลพิเศษนะครับ ถ้าเราใช้สกิลพิเศษแบบไม่เสียพลังงาน Evelyn จะทำการโจมตีไปข้างหน้า แล้วใช้ Luna Lux ทันที หรือก็คือลวดส้มๆนั่นเอง อันนี้คือการใช้สกิลพิเศษแบบไม่เสียพลังงาน และเป็นการใช้สกิลพิเศษแบบธรรมดานะครับ ต่อมาเป็นสกิลพิเศษรูปแบบที่หนึ่ง สกิลพิเศษรูปแบบที่หนึ่งไม่ใช้พลังงานเช่นกัน แต่การใช้วิธีนี้คือการที่เราตรึงศัตรูเอาไว้แล้ว เรากดใช้เพื่อหลบการโจมตีของศัตรู ถ้าเราสามารถกดหลบหลีกสมบูรณ์ได้สำเร็จเนี่ย จะสามารถชาร์จไฟเพิ่มขึ้นมาได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วข้ามการโจมตีปกติไปขั้นที่สามโดยทันที การใช้สกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับ หรือการใช้สกิลพิเศษแบบเสียพลังงานเนี่ย จะทำให้ชาร์จไฟ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีเช่นกัน และข้ามการโจมตีปกติไปขั้นที่สามด้วยเหมือนกันครับผม ต่อมาเป็นสกิลหลบหลีกนะครับ ถ้า Evelyn ใช้การหลบหลีกสวนกลับใส่ศัตรูเนี่ย Evelyn ก็จะตรึงศัตรูด้วย Lunar Look เลยทันที และเข้าสู่สถานะ Binding Seal สกิล support นะครับ เมื่อ Evelyn สลับตัวเข้ามาโดยใช้ support จู่โจม จะทำให้ Evelyn ใช้ Lunar Look ตรึงศัตรูโดยทันที และเข้าสู่สถานะ Binding Seal สกิลต่อเนื่องนะครับ จะทำให้ Evelyn โจมตีใส่ศัตรูในบริเวณกว้าง และทำการตรึงศัตรู และเข้าสู่สถานะ Binding Seal สกิล Ultimate นะครับ มี สอง รูปแบบ สกิล Ultimate รูปแบบแรกเราจะใช้ในขณะที่ Evelyn ยังคงสวมใส่เสื้อนอกอยู่ เมื่อใช้สกิล Ultimate แล้ว Evelyn จะถอดเสื้อนอกออก และจะเข้าสู่สภาวะ Dance of Awakened Fire หรือผมจะเรียกว่าสถานะ Evelyn เอาจริงแล้วกัน โดยที่สกิล Ultimate นี้เมื่อเรากดใช้ครั้งหนึ่งในเกมแล้ว Evelyn จะอยู่ในสถานะเอาจริง จนกว่าจะจบการต่อสู้ จบการต่อสู้นี้ที่นี้ผมหมายถึงว่าเป็นการจบด่านนะครับ Evelyn จะถอดเสื้อนอกจนจบด่านเลย โดยสถานะเอาจริงของ Evelyn เนี่ย stack ของ Evelyn จะคงไว้หนึ่งแต้มอยู่เสมอ นั่นหมายความว่าเราเพียงเก็บแค่สองแต้ม ก็จะสามารถใช้การโจมตีปกติค้าง เพื่อใช้การโจมตีแบบพิเศษได้ หลังจากที่เรามีสามแต้ม แล้วเรากดโจมตีปกติค้างไปแล้วเนี่ย Evelyn จะใช้ stack ไฟสามแต้มก็จริง แต่ถ้าหาก Evelyn ยังอยู่ในสถานะเอาจริง แต้มของ stack ไฟก็จะยังคงมีหนึ่งแต้มเช่นเคย หรือผมพูดแบบสรุปเลยง่ายๆก็คือ หลังจากที่ Evelyn กดสกิล ultimate แล้ว แล้วอยู่ในสถานะเอาจริงเนี่ย stack ไฟของ Evelyn จะไม่มีทางเหลือศูนย์แต้มแน่นอน จะคงไว้เหลือหนึ่งแต้มอยู่เสมอ หากเรากดสกิล ultimate อีกครั้งในขณะที่ Evelyn ถอดเสื้อนอกออกแล้ว Evelyn ก็จะถอดเสื้ออีกรอบนึง แล้วถ้าเรากดสกิล ultimate อีกรอบนึง Evelyn ก็จะเริ่มถอดกางเกงแล้วฮะ เออ อัน อันนี้เราเล่นนะ เมื่อ Evelyn ถอดเสื้อนอกออกแล้วเนี่ย แล้วกดสกิล ultimate อีกครั้งก็จะเป็นการใช้สกิล ultimate โดยทำ damage เช่นเคยนะครับ ไม่ได้ออกจากสถานะเอาจริงแต่อย่างใด ต่อมาเป็น core skill นะครับ หรือว่าสกิลหลัก จากก่อนหน้านี้เนี่ยผมพูดถึงสถานะ Binding Seal มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาอธิบายถึง Binding Seal กันนะครับ สถานะ Binding Seal ของ Evelyn เนี่ย จะทำให้ Evelyn เนี่ยมีอัตรา cri เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่หลังจากที่ Evelyn ออกจากสถานะ Binding Seal แล้วเนี่ย จะยังสามารถรักษา buff cri rate นี้เอาไว้ได้ถึง สิบ วินาทีเลยทีเดียว และในช่วงเวลาของ Binding Seal เมื่อ Evelyn กดสลับตัวไปยังตัวละครอื่นเนี่ย Evelyn เนี่ยจะใช้สกิลพิเศษโจมตีใส่ monster โดยอัตโนมัตินะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าพอเราสลับตัวออกแล้ว Evelyn จะทำ damage แถมนั่นเอง และอย่าลืมนะครับว่าสกิลพิเศษเนี่ยสามารถชาร์จไฟให้กับ Evelyn ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเป็นความสามารถเพิ่มเติมนะครับ เมื่อในทีมมีตัวละครประเภท stun หรือ support การใช้สกิลต่อเนื่องและสกิล ultimate ของ Evelyn นั้นจะสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้น สามามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อ Evelyn มีอัตรา cri มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สกิลต่อเนื่องและสกิล ultimate จะมีตัวคูณ damage เนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากของเดิมเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าการเล่น Evelyn ควรจะมีตัวละคร stun หรือ support อย่างน้อยหนึ่งตัวอย่างแน่นอน เพื่อให้ Evelyn ทำ damage ได้สูงสุด ทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการเล่นแบบง่ายๆกันเลยดีกว่านะครับ วิธีแรกถ้าเราเล่นกับ Astra เนี่ยจะทำให้ Evelyn เก่งมากๆ โดยวิธีการเล่น Evelyn กับ Astra แบบง่ายแบบง่ายมากๆครับ คือการใช้ support รวดเร็ว สลับไปมาเรื่อยๆ จน Evelyn มี stack ไฟครบ สาม ขั้น เมื่อเก็บครบ สาม ขั้นแล้วให้ Evelyn กดโจมตีปกติค้าง แล้วเราก็วนการใช้ support รวดเร็วนี้สลับไปมาเรื่อยๆ จน Evelyn มีสกิล ultimate เล่นแค่นี้เลยครับ แต่ถ้าหากเราไม่ได้เล่นกับ Astra เนี่ย เราอาจจะเปิดด้วย Evelyn โดยใช้สกิลพิเศษ แล้วก็สลับออก แล้วค่อยสลับกลับมาก็ได้ครับ หรือเราเปิดด้วยการโจมตีปกติให้ถึงขั้นที่ ห้า ให้ Evelyn เข้าสู่สถานะ Binding Seal หรือเราจะใช้ตัวละครอื่นๆ ที่มีความสามารถในการใช้ support รวดเร็ว อย่างเบอร์นิสหรือเซตหรือตัวละคร support อื่นๆ ที่ไม่ใช่ Astra ก็สามารถช่วยให้ Evelyn เก็บชาร์จไฟได้ไวขึ้นเช่นกัน จากวิธีการทั้งหมดที่บอกมาเนี่ย เราจะพยายามให้ความสำคัญกับการใช้สกิลต่อเนื่องของ Evelyn หรือการเก็บ stack Evelyn ให้ได้ไวที่สุด ที่เราต้องทำแบบนี้นั้น จริงๆ สิ่งที่เราคาดหวังของ Evelyn จริงๆ คือการใช้สกิล ultimate Evelyn ควรจะกดสกิล ultimate ให้ได้ไวที่สุดนะครับ เพื่อที่จะต้อง เพราะว่าเราจะต้องการให้ Evelyn นั้นถอดเสื้อนอกออก จุดมุ่งหมายไม่ใช่เป็นการดูเรือนร่างแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นการคาดหวังให้ Evelyn นั้นเข้าสู่สถานะเอาจริงให้ได้เร็วที่สุด เพื่อที่จะให้ Evelyn นั้นทำ damage stack สามแต้มบ่อยๆ เพื่อ boost damage ให้กับทีมนั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการกด combo ของ Evelyn เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้การโจมตีปกติค้างให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Mindscape Cinema นะครับ โดย เอ็ม หนึ่ง เนี่ย เมื่อ Evelyn เข้าสู่การต่อสู้จะได้รับเดซิเบล หนึ่งพันห้าร้อย แต้มโดยทันที อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ เราจำเป็นจะต้องให้ Evelyn เนี่ยเข้าสู่สถานะเอาจริงให้ได้ไวที่สุด นั่นก็คือการกดสกิล ultimate เพราะฉะนั้น เอ็ม หนึ่ง เนี่ยสามารถทำให้ Evelyn กดสกิล ultimate ได้ไวขึ้นมาก คือแค่บรรทัดแรกของ เอ็ม หนึ่ง ผมว่าก็คุ้มค่าแล้วนะ หลังจากที่ศัตรูนี้เข้าสู่สถานะ Binding Seal หรือว่าโดนเชื่อมโยงลวดก็จะติดเอฟเฟกต์เบา เอฟเฟกต์เบาเนี่ยจะทำให้มองข้าม defense ของเป้าหมายได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นทำให้ Evelyn ทำ damage ได้แรงขึ้น และเมื่อ Evelyn ใช้สกิลพิเศษเนี่ยจะสามารถกระจายเบาเนี่ยสู่ศัตรูอื่นๆทั้งหมดที่โดนโจมตีได้ นั่นหมายความว่าการโจมตีหมู่ของ Evelyn จะทำ damage ได้ดีขึ้นมากๆครับ เอ็ม สอง นะครับ Dance of Fire Evelyn จะมี เอ ที เค เพิ่มขึ้น เมื่อ Evelyn นะครับใช้การโจมตีปกติค้าง จะทำให้ได้รับการชาร์จไฟเนี่ยกลับคืนมาด้วย นั่นหมายความว่าเราจะชาร์จไฟแล้วก็เก็บ stack ไฟเนี่ยให้ Evelyn ได้ไวมากๆเลย เอ็ม สี่ นะครับ เมื่อ Evelyn ใช้สกิลต่อเนื่องหรือสกิล ultimate Evelyn จะได้รับโล่เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี แล้วในขณะที่ Evelyn มีโล่เนี่ยก็จะทำให้ cri damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นี่เป็นตัว damage ตัวแรกหรือเปล่าที่สามารถสร้างโล่ให้ตัวเองได้ เอ็ม หก นะครับ เมื่อ Evelyn ใช้สกิลต่อเนื่องหรือสกิล ultimate จะได้รับ Shadow String Edge ซึ่งในช่วงเวลาของ Shadow String Edge เนี่ย เมื่อ Evelyn ทำการโจมตีโดยใช้การโจมตีปกติ สกิลพิเศษอะไรต่างๆ จะทำให้ Evelyn มีการโจมตีแบบพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา โดยสร้างความเสียหายไฟ และขึ้นว่าเป็นความเสียหายของสกิลต่อเนื่องได้มากสุด สิบหก ครั้ง หรือหมายความว่า เอ็ม หก ของ Evelyn คือการมี damage แถมที่ค่อนข้างเยอะ และนี่ก็เป็นข้อมูลสกิลทั้งหมดของ Evelyn ที่เกมเปิดเผยมาในเนื้อเรื่องนะครับ ก็ขอย้ำอีกครั้งครับว่าข้อมูลทั้งหมดนี้อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ผมคิดว่าโดยรวมแล้วเนี่ย mechanic ของ Evelyn คงไม่แตกต่างไปจากนี้มาก ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาถึงจุดๆนี้นะครับ หากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เนี่ยก็จะเป็นกำลังใจให้กับผมมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย